ระวัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คนกากบาทกลางฝ่ามือ มีดวงชะตาที่แปลก ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ให้ระวัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คนกากบาทกลางฝ่ามือ มีดวงชะตาที่แปลก เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟัง พร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีดวงชะตาที่แปลก และแตกต่างกันออกไป แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันค่ะ และเหมือนมากที่สุดก็คือ เป็นดวงชะตาที่มีเทวดาคอยติดตาม คอยปกปักรักษา คอยคุ้มครอง ที่เกี่ยวกับคู่รัก คอยติดตามตัวคุณมาด้วย บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเทวดานั้นตามติดอย่างไร คืออะไร ที่ว่าเทวดาติดตาม ก็หมายถึง คนรักเก่าที่เป็นเทวดานางฟ้า ที่คอยติดตาม เพื่อที่จะสื่ออะไรบางอย่าง ที่ติดกันมานั่นแหละค่ะ ดวงชะตาบางคนได้กลับมาจุติที่เป็นมนุษย์ บางคนได้จุติเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า แต่ถามว่ายังเป็นคู่แท้กันอยู่หรือไม่ ก็เป็นค่ะ เพราะว่ามีตาสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ ถึงแม้ว่าเทวดาของคุณจะยุติ แต่ก็ยังมีความหมาย โหยหาสิ่งต่างๆ ที่เคยร่วมกัน ร่วมกันสร้าง ร่วมกันทำมา ที่เคยร่วมกันสร้างบุญ สร้างกุศลเอาไว้ ไม่รู้จะกี่ภพกี่ชาติ ซึ่งจะเป็นไปในลักษณะนี้ แล้วคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงชะตาก็จะถูกกำหนดเอาไว้ แล้วถามว่าเราจะเลือกคู่ครองได้หรือไม่ เลือกคู่เองได้หรือไม่ ถามว่าเลือกได้ไหม เลือกได้ค่ะ แต่ถ้ามีเทวดามาติดตาม ก็ต้องโดนเลือกคู่ให้ ซึ่งดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ระหว่างเทวดาเลือกคู่ให้ ถึงเวลาแล้ว มันเป็นเวลา ณ เวลานั้น ที่ดวงชะตาถูกบรรจงเอาไว้ในสิ่งนั้น ว่าดวงชะตาของคุณช่วงนี้จะมีเทวดามาติดตามแล้ว เพราะมันถึงเวลา แต่ก่อนหน้านี้เทวดาของคุณอาจจะไปเที่ยวเป็นเทวดาสวรรค์ชั้นไหนก็ได้ ก็เป็นเรื่องของเขา แต่อยู่ๆมาตามติดคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจะเจอและถูกในลักษณะที่เลือกคู่ให้ ไม่ว่าจะรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ คุณก็ไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะ คุณไม่มีสิทธิ์เลือกในชะตาชีวิตด้านคู่ของคุณ เพราะคุณจะมีลักษณะที่ถูกใจของเทวดาของคุณอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะพยายามที่จะมีคนอื่น หรือแต่งงานกี่ครั้ง มาเพียงใดก็อาจจะมีการเลิกลา แล้วเทวดานั้นก็จะถูกเลือกคู่ให้แก่คุณค่ะ เทวดาเขาเป็นคู่เก่าที่ร่วมสร้าง ร่วมสร้างบุญกุศลมาตั้งแต่อดีตชาติ ชาติก่อน คุณอาจจะเคยเป็นนักรบที่ต่อสู้ประหารกัน แต่ก็มีบุญวาสนาร่วมกันมาก่อน ก่อนที่จะเป็นคู่กัน หรือเทวดาเลือกคู่ให้ ถ้าในชาติก่อน คุณทำคุณงามความดี สร้างบุญ สร้างกุศล สวดมนต์ไหว้พระ นั่งกรรมฐาน ทำจิตใจที่มีบารมีที่สูง ส่งถึงเทวดาที่ติดตามตัวคุณ คุณเคยร่วมบุญ ร่วมกุศลกันมา ถ้าร่วมทำบุญก็จะได้คู่ที่ดี แต่ถ้าร่วมกันทำชั่ว อันนั้นก็เป็นผีตามมาแล้วค่ะ ถ้าเป็นคนที่มีบุญวาสนา ก็ต้องมีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษา แต่ว่าเรื่องคู่ของคุณจะสมหวังร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม อาจเป็นไปไม่ได้ ก็เขาเลือกคนในลักษณะนี้ให้ ไอ้คนไม่ดี อย่าเข้ามาเด็ดขาด ข้าไม่ให้เลือกคู่ของข้าเอง ไม่ต้องมาแตะต้องคู่ของข้าเด็ดขาด ข้าพเจ้าไม่ให้เลือก เทวดาในสมัยยุคโบราณ หน้าตาสัดสวย งดงาม มีสง่าราศี มีแสงสว่างเจิดจรัส เทวดาของคุณนั้นจะคอยปกป้อง คุ้มครองรักษา และให้เงินทองแก่คุณ แต่ถ้าคุณไม่ตามใจเขา เงินทองของคุณจะไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว ดวงชะตาควรปล่อยไปตามดวงชะตา อย่าไปยึดติด หรือไปขัดขวางดวงชะตา ปล่อยไปตามดวงชะตาไปค่ะ ซึ่งคนมีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ในปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีดวงชะตาที่ดีมากค่ะ ไม่ควรไปขัดขวางดวงชะตา การขัดขวางดวงชะตาคืออะไร ก็คือการกีดกันไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามายุ่งเกี่ยว แต่ว่าถ้าเราปล่อยมันไป ก็จะไม่ตึงเกินไปนะคะ ปล่อยให้เทวดาเข้ามายุ่งบ้าง ให้มันเกิดเรื่องราวต่างๆบ้าง อย่าให้มันตึงเกินไป ถึงขั้นที่แบบว่า กีดกั้น ปิดกั้นตัวเอง ปิดกั้นตัวเองอยู่ในห้องนอน ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่มีสีดำ จะทำให้จิตใจของคุณนั้นมัวหมอง ทำให้รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีความสุขกับทางด้านความรัก คุณผู้ฟังคะ อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาด เพราะว่าเทวดาของคุณท่านเลือกให้แล้ว แต่ว่าคุณยังไม่สมหวังดังใจ ก็คือยังไม่เจอคนที่คุณคิดว่าใช่ มันไม่โดนใจ อาจจะมองว่าคนนี้ไม่ใช่สเปค คนนี้ยังไม่ใช่สำหรับเรา เพราะบางคนชอบอะไรอย่างที่ว่าต้องเป็นคนรวย เป็นมหาเศรษฐี แต่เลือกไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณไม่หย่อนเกินไป ไม่ยานเกินไป และขอบารมีคู่เทพเทวดาของคุณ เขาอาจจะเปิดทางให้แก่คุณ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะทำให้คุณเจอเนื้อคู่ ในลักษณะที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่งตัวตามใจของคุณ เจอคนในลักษณะต่างๆ ใครจะไปรู้ล่ะคะ เพราะฉะนั้นมันเลือกกันไม่ได้ เพราะเทวดาจะเลือกคู่ให้แก่คุณแล้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทในปีนี้ มีเกณฑ์เดินทาง และจะเจอเนื้อคู่ที่อยู่ต่างแดน เทวดามีเกณฑ์เดินทาง อาจเป็นตัวคุณ หรือเทวดาก็ได้ที่เดินทาง แล้วคุณจะเจอเนื้อคู่ที่อยู่ต่างแดน และเทวดาก็ตามติดไปด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหัน รวดเร็วทันทีทันใด ถ้าคุณที่ยังโสดจะได้เจอแฟน เจอเนื้อคู่เร็วๆนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้ว อาจจะพลิกผัน เจอคู่ใหม่ เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะคะ เจอคู่ใหม่นี้ เรื่องใหญ่ค่ะ มันเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นเนื้อคู่กันมาก่อน ตั้งแต่อดีตชาติ ตอนนี้เขาอาจจะจุติแล้ว มีบุญวาสนาสูงส่ง ร่ำรวย เกิดในตระกูลที่ยิ่งใหญ่ เงินทองมี ไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จทั้งชีวิต เกิดมาก็รวยแล้ว แล้วคุณเจอเนื้อคู่ที่วรรณะอาชีพ การงานที่แตกต่างกันเป็นอย่างมาก เช่น คุณเจอแฟน ลูกคุณหนูไฮโซ หรือว่าคุณอาจจะเจอคนที่ร่ำรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ได้เดินทางไปอยู่แดนไกล แตกต่างกันไปค่ะ ถึงขั้นนั้นเลยก็ว่าได้ ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถ้าคุณฝืนดวงชะตา ก็ให้ระวังไว้ให้ดี หัวใจของคุณจะรู้สึกมีแฟนเล่าร้อน แตกหักภายในใจ จะเปลี่ยนแปลงมัน ก็รู้สึกหัวใจเป็นเหมือนกังวลเป็นอย่างมาก และเราจะทำอย่างไร มันแทบจะทนไม่ไหวแล้ว หัวใจมันจะระเบิด แตกออก แทบจะทนไม่ไหว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องมีลางบอกเหตุเข้ามา เพื่อให้เราได้รับรู้ หรือเราขอคำแนะนำให้คุณไปเที่ยว ไปรับพลังงานบวก ขับไล่สิ่งอัปมงคล ดวงชะตาที่อยู่ภายในใจของคุณ แล้วคุณจะเจอแต่เรื่องราวที่ดีๆ เรื่องราวร้ายๆ จะมาลายหายสิ้นไป หรือว่ายังไม่ถึงเวลาก็ไปเที่ยวใกล้ๆบ้านเราก็ได้ค่ะ ไปลงน้ำ ย้ำนะคะ ต้องเป็นน้ำใสๆ มองเห็นพื้น การรับพลังงานบวกจากคลื่นแม่น้ำ น้ำใสๆ ที่จะช่วยพัดพาสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของคุณค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดี นำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน แก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ